แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันวันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินน้ำท่วมปี 2565 เป็นรายงานความคืบหน้ารอบที่จะโอนถัดไปมีด้วยกัน 2 รอบนะคะ นั่นก็คือรอบที่ 11 และรอบที่ 12 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะปภ.รายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยธนาคารออมสินได้โอนจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว 10 ครั้ง รวม 433,574 ครัวเรือน เป็นเงินรวมนะคะ 2,828,058,000 บาท โดยเป็นการโอนจ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ 20 24 31 มกราคม และวันที่ 1 2 3 6 7 8 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ และเตรียมโอนจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยรอบต่อไปดังนี้ รอบต่อไปจะเป็นรอบที่ 11 หรือครั้งที่ 11 นะคะ โดยปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ 3 จังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ นครราชสีมา และศรีสะเกษ ให้กับธนาคารออมสินจ่ายเงินจำนวน 27,475 ครัวเรือน เป็นเงิน 150,157,000 บาท ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ และรอบถัดไปเป็นรอบที่ 12 หรือครั้งที่ 12 ปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ 15 จังหวัด ซึ่งก็ได้แก่สตูล ร้อยเอ็ด สุโขทัย มหาสารคาม ราชบุรี สิงห์บุรี อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ตรัง บุรีรัมย์ ลำพูน เพชรบูรณ์ น่าน ระนอง และลพบุรี ให้ธนาคารออมสินจ่ายเงินเป็นจำนวน 22,616 ครัวเรือน เป็นเงินกว่า 130,350,000 บาท ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ทั้งนี้ปภ.อยู่ระหว่างส่งตรวจสอบความถูกต้องของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในพื้นที่อีก 13 จังหวัด จำนวน 39,736 ครัวเรือน เป็นเงินกว่า 226,792,000 บาทนะคะ ให้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้นะคะ เลย สระแก้ว อ่างทอง เชียงราย สมุทรสาคร ชลบุรี นนทบุรี ลพบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา ชัยภูมิ และปราจีนบุรี และในส่วนของผู้ประสบภัยที่ได้ทำการยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือไปแล้ว แต่ เงินยังไม่เข้าบัญชีอย่าลืมตรวจสอบว่าบัญชีที่เราได้แจ้งไปถูกต้องหรือไม่ชื่อนามสกุล และที่สำคัญได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วหรือไม่นะคะ ถ้าหากยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ให้ท่านรีบดำเนินการโดยด่วนนะคะ